สวัสดีค่ะ รายการหมออาสากับจสร้อยในวันนี้นะคะ วันนี้เนี่ย เราก็จะคุยกันค่ะนะคะ ถึงเรื่องของร่างกายที่อาจจะมีการบอกถึงส่งสัญญาณถึงเจ้าของร่างอย่างเราแบบนี้นะคะ ว่ากำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ สัญญาณเตือนที่ว่าก็คือเรื่องของอาการชานะคะ เคยเป็นไหมคะ เคยนั่งแบบพับเพียบ นั่งนานๆ แล้วก็รู้สึก มันไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะว่าเกิดอาการชานะคะ อาการชากับการเป็นตะคริวเนี่ยมันต่างกันหรือเปล่าด้วยนะคะ เดี๋ยวในเรื่องนี้ค่ะ เราก็มาคุยกันนะคะกับทางแพทย์หญิงศิริกัญญารุ่งเรืองค่ะ ซึ่งอาจารย์เป็นอายุรแพทย์สาขาประสาทวิทยาของศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลตอนนี้อาจารย์หมอมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ มีนาก็เกริ่นไปนะคะคุณหมอเรื่องของอาการชาที่เกิดขึ้นกับร่างกาย ซึ่งอาการชาลักษณะแบบนี้ค่ะนะคะ มันเป็นลักษณะปกติของร่างกาย หรือว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติกับร่างกายไหมคะ
อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตขึ้นสไลด์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะพูดถึงอาการชานะคะ หมอก็จะขอพูดถึงการรับความรู้สึกต่างๆของร่างกายเราก่อนนะคะ โดยปกติเราก็จะสามารถรับความรู้สึกเป็นอุณหภูมิร้อนเย็น ความรู้สึกเจ็บ หรือว่าการสั่นสะเทือนได้นะคะ โดยความรู้สึกต่างๆก็จะผ่านทางเส้นประสาทไปยังไขสันหลัง แล้วก็ขึ้นไปบริเวณสมอง ทำให้เราสามารถรับความรู้สึกได้นะคะ อาการชาก็คือมีอาการที่รับความรู้สึกที่ผิดไปจากปกตินะคะ อาจจะมีทั้งรับความรู้สึกลดลง หรือว่ารับความรู้สึกที่ผิดแปลกไปมากขึ้นกว่าปกติก็ได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ
เช่น สามารถรับความรู้สึกร้อนหรือว่าเย็นได้ลดลงนะคะ หรือว่าบางรายก็รู้สึกเจ็บลดลง ยกตัวอย่างนะคะ เช่นเวลาไปเดินอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะทำรู้สึกหนาๆ เหยียบอะไรก็อาจจะไม่ค่อยรู้สึกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือรับความรู้สึกเจ็บได้ลดลงนะคะ อันนี้คือรับความรู้สึกได้น้อยกว่าปกตินะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะ รับความรู้สึกที่เจ็บปวดผิดปกติอะค่ะ เช่นอาจจะรู้สึกปวดแสบปวดร้อนที่ปลายเท้า หรือว่าอาจจะมีรู้สึกเป็นเหน็บๆแปลบๆ อันนี้ก็เรียกว่าอาการชาได้เหมือนกันค่ะ
อืมค่ะ ก็จะมีเป็น2ลักษณะนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายที่เป็นสัญญาณเตือนนะคะ ทีนี้สาเหตุของอาการชาล่ะคะคุณหมอมันเกิดจากอะไรอะคะ
ค่ะก็สาเหตุของอาการชานะคะโดยอาการชาเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยค่ะโดยเราก็จะอาศัย การวินิจฉัยนะคะจากการที่ซักประวัติว่ามีอาการชาบริเวณตำแหน่งไหน รวมถึงการดำเนินโรคแล้วก็ลักษณะอาการชาด้วยนะคะเช่นตัวอย่างนะคะก็คือเวลาผู้ป่วยมาพบแพทย์นะคะแพทย์ก็จะพยายามซักประวัติว่ามีอาการชาบริเวณไหนบ้างเริ่มเป็นมานานแค่ไหนแล้วลักษณะจะเป็นยังไงเช่นเป็นชาหนาๆหรือว่าชาแบบจี๊ดๆปวดบริเวณไหนอะค่ะอันนี้ก็จะสามารถนำมาหา
อืม
สาเหตุของอาการชาได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆไล่ไปทีละสาเหตุนะคะตามตำแหน่งของอาการชานะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็นอกจากตำแหน่งแล้วเราก็จะต้องอาศัยการดำเนินโรคค่ะเช่นเป็นแบบฉับพลันทันทีหรือว่าการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็จะบอกถึงโรคที่แตกต่างกันนะคะ
ค่ะ
อาการแรกเลยนะคะที่หมอจะขอพูดถึงก็คืออาการชาครึ่งซีกค่ะ อาการชาครึ่งซีกเนี่ยจะบ่งบอกความผิดปกติจากสมองนะคะฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับอาการชานะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดมีอาการชาแขนขาใบหน้าแล้วก็ลำตัวซีกขวา สาเหตุผิดปกติส่วนมากก็จะเป็นบริเวณสมองซีกซ้ายค่ะ แล้วก็
อ๋อค่ะ
ค่ะถ้าอาการนะคะเกิดขึ้นแบบฉับพลันทันทีนะคะสาเหตุที่พบได้ก็ จะเกิดจากการที่สมองขาดเลือดนะคะเหมือนที่เราเคยคุยกันไปแล้วเทปก่อนๆนะคะเดี๋ยววันนี้หมอขอพูดถึงโรคสมองขาดเลือดหรือโรคหลอดเลือดสมองกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ตัวโรคหลอดเลือดสมองนะคะก็จะมีตั้งแต่เส้นเลือดสมองแตกอุดตันหรือว่าเส้นเลือดตีบนะคะโดยการที่ มีเส้นเลือดสมองแตกนะคะก็มีปัจจัยเสี่ยงเช่นมีความดันโลหิตสูงหรือว่าเป็นความผิดปกติของตัวหลอดเลือดเองนะคะต่อมาเส้นเลือดสมองอุดตันก็อาจจะเกิดจากการที่มีลิ่มเลือดอยู่ในหัวใจวันดีคืนร้ายตัวลิ่มเลือดเนี่ยค่ะก็จะหลุดไปอุดบริเวณสมองทำให้เกิดสมองขาดเลือดได้นะคะ ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งก็คือเส้นเลือดสมองตีบนะคะอันนี้ก็เป็นรูปภาพนะคะเส้นเลือดสมองที่ตีบลงนะคะเกิดจากการที่มีคราบไขมันนะคะมาพอกบริเวณเส้นเลือดพอมีการสะสมของคราบไขมันหนาตัวขึ้นนะคะการไหลเวียนของเลือดก็จะไหลเวียนได้ช้าลงทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอนะคะหรือว่าอาจจะเกิดการปริ แล้วก็แตกของบริเวณผนังเส้นเลือดเนี่ยค่ะทำให้เกิดการเกาะตัวของกลุ่มเกล็ดเลือดทำให้มีเส้นเลือดอุดตันได้นะคะอาการก็จะมีได้ตั้งแต่มีอาการ ที่เราท่องกันประจำนะคะก็จะมีอาการพูดลำบากปากตกยกไม่ขึ้นนะคะแต่ว่าหมอก็อยากจะเพิ่มอีกอาการหนึ่งนะคะก็คืออาการชาครึ่งซีกค่ะถ้ามีอาการพูดลำบากปากตกยกไม่ขึ้นแล้วก็อาการชาครึ่งซีกอันนี้ก็เป็นอาการของโรคหลอดเลือดสมองนะคะหรือว่าอาจจะมีอาการใดอาการหนึ่งไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกันทุกอาการนะคะเช่นบางรายก็อาจจะมีแค่ชาอย่างเดียวครึ่งซีกอันนี้ก็เป็นอาการที่ต้องระวังอะค่ะโรคหลอดเลือดสมองนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การก็แนะนำว่า
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถามคุณหมอนิดหนึ่งนะคะ พูดลำบาก อันนี้เข้าใจ ปากตกนะคะ ยกไม่ขึ้นก็คือว่ามือใช่ไหมคะ มือแขนขาที่
ใช่ค่ะ แขนขายกไม่
ไม่สามารถที่จะควบคุมได้เลย อา
ใช่ค่ะก็คือ
ค่ะ นะคะ
มีแขนขาอ่อนแรงยกแขนไม่ขึ้นหรือว่ายกขาไม่ขึ้นนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีลักษณะอาการแบบนี้ค่ะนะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปต้องทำยังไงคะ
แนะนำนะคะว่าถ้ามีอาการดังกล่าวหรือว่าเป็นอาการใดอาการหนึ่งควรรีบไปพบแพทย์ทันทีเลยนะคะเพราะว่าระยะเวลาตั้งแต่เริ่มมีอาการจนถึงระยะเวลาที่มาพบแพทย์นะคะจะมีผลต่อการตัดสินใจและการให้การรักษานะคะยกตัวอย่างเช่นถ้ามาภายในระยะเวลา4ชั่วโมงครึ่งแล้วก็เราก็จะคุณหมอจะพิจารณาข้อบ่งชี้แล้วก็ข้อห้ามนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมี
ค่ะ
ตามข้อบ่งชี้แล้วก็ไม่มีข้อห้ามเราก็จะพิจารณาสามารถให้ยาละลายลิ่มเลือดได้นะคะในกรณีที่เป็นสมองขาดเลือดนะคะค่ะแต่ว่ายังไงเผื่อมีผู้ฟังนะคะเพิ่งสังเกตว่าเอ๊ะเราเป็นมาสักพักหนึ่งแล้วเริ่มมีอาการชาครึ่งซีกเป็นมาระยะเวลานานแล้วยังไม่เคยไปพบแพทย์อันนี้ก็แนะนำว่าก็ควรมาพบแพทย์นะคะเพื่อที่จะมาหาสาเหตุแล้วก็เพื่อรับประทานยารักษาแล้วก็ป้องกันไม่ให้เป็นครั้งถัดไปนะคะโดยที่ปัจจัยเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองตีบนะคะก็มีได้ตั้งแต่โรคประจำตัวทั้งเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงรวมถึงสูบบุหรี่นะคะก็อยากจะแนะนำทุกๆท่านว่าก็ถ้าใครมีโรคประจำตัวก็ควรพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็รับประทานยาอย่างต่อเนื่องใครที่สูบบุหรี่อยู่ก็แนะนำว่าควรจะเลิกบุหรี่นะคะรวมถึงในคนทั่วๆไปก็แนะนำว่าควรจะตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะหาปัจจัยเสี่ยงต่างๆก็ป้องกันนะคะ
อืม ค่ะ อันนี้ก็ลักษณะอาการที่มีชาครึ่งซีกนะคะแล้วทีนี้เนี่ยที่คุณหมอได้บอกว่าคือชามันจะมีแบบชาที่ต่างกันไปนะคะนอกเหนือจากชาแบบครึ่งซีกแล้วยังมีอาการชาแบบไหนอีกอะคะ
ค่ะชา ถัดมาที่จะพูดถึงนะคะก็คือเช่นมีอาการชาเป็นซีกด้านล่างลงไปอย่างเงี้ยค่ะอาการชาครึ่งล่างเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงความผิดปกติของไขสันหลังนะคะเช่นในบางรายก็จะรู้สึกว่ามีอาการชาตั้งแต่ระดับสะดือลงมาเลยเป็นแถบลงไปยันจนถึงปลายเท้านะคะบางรายอาจจะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยเช่นมีอาการขาอ่อนแรงหรือว่ามีการทรงตัวที่ผิดปกติการควบคุมปัสสาวะหรือว่าอุจจาระที่ผิดปกติไปนะคะอันนี้เราก็จะสงสัยความผิดปกติของไขสันหลังนะคะอันนี้
ค่ะ อืม อื้อฮือ อื้อฮือ
รูปนะคะก็จะเป็นโดยปกติแล้วเราจะมีสมองหลังจากสมองลงมาก็จะเป็นบริเวณไขสันหลังนะคะการที่มีอาการชาครึ่งซีกนะคะเราก็สงสัยความผิดปกติในบริเวณไขสันหลังแล้วก็แต่ละอาการที่กล่าวไปแล้วนะคะทั้งการควบคุมปัสสาวะอุจจาระที่ผิดปกติหรือว่าการทรงตัวผิดปกติแขนขาอ่อนแรงก็จะขึ้นอยู่กับ
ค่ะ
ตำแหน่งภายในไขสันหลังที่พบความผิดปกติอะค่ะ
อืมค่ะ อาการชาครึ่งล่างนี่ก็คือว่าตั้งแต่สะดือลงไปคือหมายถึงว่าขาทั้งสองข้าง ก็จะไม่รู้สึกพร้อมๆกันเลย
ค่ะก็
หมดเลย
ใช่ค่ะคือตำแหน่งที่ว่าจะชาเป็นครึ่งบนครึ่งล่างจะเริ่มตั้งแต่บริเวณไหนก็ขึ้นอยู่กับระดับของไขสันหลังที่ผิดปกติด้วยค่ะเช่นถ้าเกิดว่า ผิดปกติระดับสูงขึ้นมาบริเวณใกล้ๆคออย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเริ่มชาครึ่งล่างตั้งแต่บริเวณ หน้าอกลำตัวลงไปเลยอะค่ะหรือืว่าถ้าเกิดว่ามีอาการมีความผิดปกติบริเวณไขสันหลังช่วงเอวก็จะทำให้ผิดปกติตั้งแต่บริเวณสะดือลงไปถึงบริเวณขาค่ะก็จะขึ้นอยู่กับตำแหน่ง
อ ม
ของความผิดปกติด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะแล้ว
คือถ้าเทียบกันนะคะคุณหมอชาครึ่งซีกกับชาครึ่งล่างเนี่ยความรุนแรงเนี่ยมันต่างกันไหมคะ
จริงๆ จริงๆความรุนแรงนะคะหมอแนะนำว่าคือรุนแรง เหมือนกันเลยค่ะไม่ว่าหมายถึงว่าการที่เป็นความผิดปกติของบริเวณสมองหรือว่าไขสันหลัง
ค่ะ ไม่ว่า ค่ะ
ก็แนะนำว่าควรมาพบแพทย์ทันทีนะคะเพราะว่าการที่เราไปพบแพทย์ช้าแล้วก็รักษาได้ไม่ทันท่วงทีอะค่ะบางทีตัวโรคอาจจะลามมากขึ้นแล้วก็ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะคะ
อืม ค่ะ อือ อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
นี่คือ
ค่ะก็คืออันนั้นก็คือพูดตำแหน่งไปแล้วนะคะว่ามันขึ้นอยู่กับระดับว่าอยู่บริเวณคออกหรือว่าเอวนะคะจะทำให้เกิดความผิดปกติแตกต่างกันไปนะคะแล้วก็อาการค่ะเช่นถ้าเกิดอาการเป็นฉับพลันทันทีอันนี้ก็สงสัยเป็นภาวะการอักเสบของไขสันหลังนะคะหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดอาการค่อยๆเป็นค่อยๆไปเป็นหลักเดือนหลักปีอันนี้ก็สงสัยว่าอาจจะมีการกดทับของเนื้องอกที่ค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆอะค่ะดังนั้นระยะเวลาการดำเนินโรคก็จะบอกถึงสาเหตุที่แตกต่างกันไปค่ะอาการชาลักษณะอื่นๆที่จะพูดถึงถัดไปนะคะก็มีอาการชาตามแนวรากของเส้นประสาทค่ะ
อืม อือ
อันนี้อาจจะฟังดูไม่ค่อยคุ้นชินกันใช่ไหมคะก็
ฮึ ค่ะ
หมอพูดก่อนว่าปกติแล้วนะคะก็จากที่ กล่าวมาข้างต้นแล้วเราจะมีสมองเราก็จะค่อยๆออกมาเป็นไขสันหลังแล้วก็ รากเส้นประสาทเนี่ยค่ะก็จะออกมาจากไขสันหลังอีกทีนึงนะคะ
อืม
แล้วก
พวก็
ตัวรากเนี่ย
ค่ะ
ตัวเส้นประสาทนี้เองก็จะออกมาระหว่างช่องว่างระหว่างกระดูกสันหลังนะคะ ดังนั้นถ้ามีอาการตีบหรือว่ามีอาการเคลื่อนของหมอนรองกระดูกเลื่อนมาเบียดหรือว่ากดทับเส้นประสาทก็จะทำให้เกิดอาการชาตามแนวรากของเส้นประสาทได้นะคะ
โอ้โฮค่ะ ค่ะ
ค่ะ โดยอาการชาก็มีได้ตั้งแต่ชาแบบหนาๆไม่รู้สึกหรือว่าอาจจะชาแบบบางคนก็รู้สึกปวดแปลบๆร้าวๆนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างถ้าเกิดเป็น รากประสาทนะคะหรือว่าเส้นประสาทที่บริเวณคอนะคะออกมาเราก็จะมีอาการบางรายนะคะจะมีอาการปวดแปลบๆบอกว่ามาหาหมอก็จะบอกมีปวดคอมีร้าวลงมาบริเวณแขนหรือว่าไปถึงมือ
อา ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ตามแนวเส้นที่มีความผิดปกติได้เลยค่ะตามภาพทางด้านขวามือนะคะ
ค่ะ คือจากคอนี่แบบไปแขนเลย
ค่ะ ใช่ค่ะโดยปกติเส้นประสาทที่มาเลี้ยงแขนก็ออกมาจากกระดูกบริเวณคอค่ะ
อืม
คอ
ค่ะ
ค่ะ
มันจะแบบแปลบๆรู้สึกแปลบๆแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือว่าสัญญาณบอกเลย
แล้วก็ ใช่ ใช่ค่ะหรือว่าบางรายคือเริ่มต้นที่แปลบๆแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นานๆไม่ได้ไปพบแพทย์นะคะมีการกดทับที่นานมากขึ้นหรือว่าอาการรุนแรงเพิ่มขึ้นนะคะก็อาจจะมีอาการอ่อนแรงร่วมด้วยได้นะคะบางรายก็จะมีแบบอ่อนแรงกล้ามเนื้อลีบร่วมด้วยได้นะคะ
อืม โอ้โฮ
เลยแนะนำว่าถ้าเริ่มมีอาการปวดแปลบๆก็ควรมาพบแพทย์ตั้งแต่เริ่มนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็อันนี้ก็คือจากอันนี้ยกตัวอย่างบริเวณคอนะคะถ้าเกิดมี ผิดปกติกระดูกคอผิดปกติไปกดทับเส้นประสาทรากประสาทที่คอก็จะมีอาการมาที่แขนนะคะ ส่วน
อืม
อีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเกิดมีอาการผิดปกติบริเวณกระดูกบริเวณเอวอะค่ะ เราก็จะมีอาการปวดแป๊บๆมาที่ขาหรือว่ามีขาอ่อนแรงเดินสะดุดรองเท้าหลุดปลายเท้าอ่อนแรงอย่างนี้ได้ค่ะโดยที่ปัจจัยเสี่ยงนะคะก็คือปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้กระดูกคอหรือว่ากระดูกหลังเสื่อมก็มีหลายปัจจัยเลยค่ะเช่นอายุที่มากขึ้นนะคะพออายุมากขึ้นเราก็ผ่านการใช้งานมานานใช่ไหมคะหรือว่ามีการทำงานใช้งานในท่าที่ผิดปกติมีการก้มเงยผิดปกติแล้วก็ทำซ้ำๆเป็นระยะเวลานานๆนะคะหรือว่าการที่ยกของหนักนะคะก็มีการ
อืม
น้ำหนักก็จะกดลงบริเวณกระดูกสันหลังนะคะก็ทำให้เกิด
อืม
กระดูกเสื่อมได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็แนะนำว่าควรมาพบแพทย์นะคะพอมาพบแพทย์แล้วเราทางคุณหมอนะคะก็จะมีอาการการซักประวัติตรวจร่างกายเพิ่มเติมแล้วก็อาจจะมีการตรวจเพิ่มเติมเพื่อช่วยวินิจฉัยนะคะเช่นเอ็กซเรย์ดูบริเวณกระดูกหรือว่าอาจจะต้องไปเข้าอุโมงค์แม่เหล็กเพื่อดูลักษณะการกดทับหรือว่า
อืม
อาจจะมีการตรวจการนำไฟฟ้าของเส้นประสาทนะคะเพื่อจะดูว่ามีเส้นประสาทเส้นไหนที่ผิดปกติค่ะก็แนะนำว่าถ้าเริ่มสังเกตมีอาการผิดปกติก็ควรมาพบแพทย์ตั้งแต่เริ่มมีอาการนะคะ ก่อนที่จะมีอาการมากขึ้นไปจนถึงมีอาการอ่อนแรงนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ อันนี้ ชาตามแนวรากของเส้นประสาทนะคะแล้วก็ยังมีชาแบบอื่นอีกใช่ไหมคะคุณหมอที่ เรื่องของสัญญาณเตือนที่บอกเรา
ค่ะอาการชาอีกแบบหนึ่งที่พบได้บ่อยนะคะคนไข้ก็มาพบหมอ ค่อนข้างเจอค่อนข้างเยอะเลยค่ะก็ส่วนมากจะบอกว่ามีอาการชาปลายมือปลายเท้านะคะบอกช่วงนี้ เท้าชาๆแบบ
ค่ะ
คนไข้ส่วนมากก็จะเป็นมีโรคประจำตัวเดิมเช่นเป็นเบาหวานพอเป็นมาระยะเวลานานแล้วก็คุมระดับน้ำตาลได้ไม่ดีนะคะก็มาพบหมอแล้วว่ามีอาการชาๆบริเวณปลายเท้า
อืม
นะคะอันนี้ก็ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการชาบริเวณปลายเท้าเนี่ยก็คืออาการชาจากเบาหวานทำได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าอาการอันนี้ก็คือจะขอพูดว่าอาการจาก เบาหวานนะคะโดยมากจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปช้าๆนะคะยกตัวอย่างเช่นบอกว่าเนี่ย
ค่ะ
ชาบริเวณเท้ามาเป็นระยะเวลาเป็นปีแล้วพอผ่านมาก็ยังชาเท่าๆเดิมอาจจะลามมากกว่าเดิมนิดหน่อยแต่ว่ามีแค่ชาอย่างเดียวโดยที่
อืม
ไม่ได้มีอาการอื่นเช่นมีอ่อนแรงร่วมด้วยอะค่ะ ก็อันนี้อาจจะเกิดจาก เบาหวานได้ที่เรายังควบคุมได้ไม่ดีนะคะหรือว่าเป็นมาในระยะเวลาที่ยาวนานค่ะแต่
อ๋อ
อาการที่อยากให้สังเกตนะคะถ้าเกิดว่ามีอาการชาอย่างรวดเร็วเช่น ชาเริ่มชาจากปลายเท้าลามขึ้นมาข้อเท้าแล้วก็ลามมาที่เข่า ขึ้นมาในระยะเวลาที่รวดเร็วอะค่ะเช่นภายในหลักสัปดาห์หรือว่า หลัก เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยควรรีบมาพบแพทย์ทันทีนะคะ
อืมค่ะอ๋อสัญญาณเตือนนี่คือบอกว่ามันเริ่มจะ มากขึ้นแล้วมากขึ้นแล้วนะคะอย่าปล่อยไว้เลย
คือหมายถึงว่าโดยปกติถ้าเกิดเป็นชาจากเบาหวานหรือว่าชาจากขาดวิตามินทั่วๆไปอะค่ะอาการจะดำเนินโรคจะเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปช้าๆอาจจะเป็นจากปีแต่ว่าถ้าเกิดคนไข้เริ่มสังเกตว่าเริ่มมีอาการชาแล้วลามเร็ว
ค่ะ อืม
หรือว่าเริ่มมีชาปลายเท้าสักพักหนึ่งเริ่มมีชามือร่วมด้วยมีอ่อนแรงร่วมด้วยหยิบจับของไม่ถนัดมีสะดุดปลายเท้ารองเท้าหลุด ร่วมด้วยเป็นมาพร้อมๆกันหรือว่าอาการชาเป็นเร็ว ลามเร็วในหลักสัปดาห์หลักเดือนอันนี้แนะนำว่าควรรีบมาพบแพทย์ค่ะเพราะว่าบางครั้งก็อาจจะเป็นจากการที่เป็นปลอกหุ้มเส้นประสาทอักเสบอะค่ะอันนี้ถ้ามาพบแพทย์รวดเร็วแล้วก็จะทำการรักษาได้อย่างทันเวลานะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะซึ่งอันนี้นี่คือเจ้าตัวก็จะเป็นคนรู้สึกคนที่เป็นผู้ดูแลหรือว่าคนในครอบครัว ไม่สามารถสังเกตอาการที่ผิดปกติแบบนี้ได้ใช่ไหมคะคุณหมอต้องเจ้าตัวเท่านั้นจะเป็นคนบอกเองว่าเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกชาอะไรแบบนี้
ถ้าอาการชาส่วนมากก็จะเป็น เจ้าตัวรู้สึกเองนะคะ ยกเว้นถ้ามีอาการอ่อนแรงร่วมด้วยคนรอบข้างก็อาจจะเริ่มสังเกตว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้ คนรอบตัวข้างๆทำไมหยิบจับของดูไม่ค่อยถนัดทำไมแบบบิดขวดน้ำบิดขวดน้ำแล้วไม่ถนัดเหมือนเดิมหรือว่าเริ่มเดินแล้วมีรองเท้าหลุดเดินสะดุดปลายเท้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นอาการที่คนข้างๆสังเกตได้ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่ามีทั้งชาร่วมกับอ่อนแรงมาใกล้ๆกันพร้อมๆกันแล้วก็เป็นรวดเร็วก็แนะนำว่าควรรีบมาโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ ค่ะ นะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีอาการชาที่อื่นๆอีกนะคะคุณหมอ
ค่ะ อาการถัดไปนะคะก็คืออาการชาเฉพาะที่นะคะ อาการชาเฉพาะที่ก็เกิดจากการที่มีการกดทับเส้นประสาทที่เป็นเฉพาะเส้นนะคะ หมอขอจริงๆก็คือเส้นประสาทในร่างกายเราก็มีหลายเส้นหลายตำแหน่งนะคะ แต่ว่าวันนี้หมอขอพูดถึงที่พบได้บ่อยๆแล้วกันนะคะ ก็จะเป็นอาการชาบริเวณมือค่ะ อาการชาบริเวณมือเนี่ยก็เกิดจาก การกดทับของเส้นประสาทมีเดียนนะคะ ลักษณะเริ่มต้นก็จะมีอาการชาบริเวณนิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ แล้วก็นิ้วกลาง อาจจะมาถึงนิ้วนาง บริเวณใกล้ๆกันได้นะคะ
อืม
ก็ โดยปกตินะคะ เส้นประสาทก็ออกมาจากบริเวณกระดูกคอมาที่แขนแล้วก็ผ่าน มาที่ข้อมือโดยมีการลอดผ่านเอ็นบริเวณข้อมือค่ะ
อืม
ดังภาพนะคะ บางครั้งถ้ามีอาการลอดผ่านเอ็นข้อมือแล้วก็
ค่ะ
มีการกดทับนะคะ บริเวณเส้นประสาทก็ทำให้เกิดอาการชาดังภาพได้นะคะ ก็จะมีอาการชาบริเวณนิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ แล้วก็นิ้วกลาง โดยอาการเริ่มต้นนะคะ บางรายถ้าเกิดเริ่มอะค่ะ อาจจะเป็นเฉพาะเวลากลางคืนค่ะ เช่นแบบนอนไปรู้สึกมีชามือจนต้องตื่นมาสะบัดข้อมือตอนกลางคืนนะคะ
อืม ค่ะ
พออาการเริ่มเป็นมากขึ้นเรื่อยๆก็อาจจะชาตลอด ค่ะ
อืม
โดยที่ สาเหตุนะคะ ก็พบได้จากการที่เราใช้ข้อมือแบบ ซ้ำๆอะค่ะ เช่นบางรายอาจจะทำงานคอมพิวเตอร์ใช้ข้อมือซ้ำๆ
อืม
นะคะหรือว่าที่เคยมาเจอนะคะ ก็มีทั้งคนที่ทำอาชีพแบบทำกับข้าวสับซ้ำๆใช้มีดสับซ้ำๆหรือว่าลวกก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ตัดหญ้ามีการกระเทือนบริเวณข้อมืออะค่ะ
ค่ะ
ก็ทำให้เกิด
อืม
เส้นประสาทบริเวณข้อมือถูกกดทับได้นะคะ
อืมหรืออย่างตำส้มตำอะไรแบบนี้นะคะคุณหมอเพราะว่ามันก็จะใช้ข้างนี้ทำแบบเนี้ยใช้แรงแบบนี้เป็นประจำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ดังนั้นนะคะ ก็การรักษาก็จะขึ้นอยู่กับอาการนะคะ เริ่มถ้าเกิดเป็นอาการเริ่มต้นหมอก็จะแนะนำว่าให้ปรับการใช้ข้อมือก่อนนะคะ เช่น
อือฮึ
งดกิจวัตรที่ทำซ้ำๆ นะคะ แล้วก็ อย่างเช่นนะคะ ถ้าเราพิมพ์คอมพิวเตอร์แล้วก็มีการกระดกข้อมือขึ้นลงซ้ำๆก็อาจจะมีอุปกรณ์ช่วยหนุนบริเวณข้อมือนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยง เช่นหลีกเลี่ยงกิจวัตรซ้ำๆ การกระเทือนซ้ำๆบริเวณข้อมือนะคะ รวมถึงถ้ามีอาการปวดมากก็อาจจะมีการใช้ยาร่วมด้วยค่ะ หรือในบางรายถ้ามีปวดมากขึ้น
อืม
ชามากขึ้น บางรายมีอ่อนแรง มีกล้ามเนื้อลีบ อันนี้ก็อาจจะ ข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดนะคะ บริเวณเส้นเอ็นนะคะ เพื่อช่วยลดการกดทับของเส้นประสาทได้นะคะ
อืม
ก็แนะนำว่าถ้าเริ่มมีอาการก็ควรมาพบแพทย์นะคะ
ค่ะ ไม่ควรปล่อยไว้เพราะว่า รีบมาพบก็สามารถที่จะรักษาให้ อย่างน้อยๆนั่นก็คือว่าหนักเป็นเบาอะไรแบบนี้นะคะคุณหมอหรือว่าสามารถให้รักษาเป็นปกติกลับไป อย่างเดิมได้
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดมีอาการผิดปกติก็แนะนำว่ารีบมาพบแพทย์ก่อน เพื่อที่จะได้ รักษาได้อย่างทันท่วงทีนะคะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้ผิดปกติร้ายแรงเป็นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ นะคะก็แหมมันเป็นร่างกายของเรานี่มันมหัศจรรย์นะคะคุณหมอว่าคืออะไรที่เริ่มจะไม่ดีแล้วก็ส่งสัญญาณเตือนบอกเพียงแต่ว่าเราจะให้ ความสำคัญกับตรงนี้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะทีนี้ในการไปพบแพทย์น่ะค่ะคุณหมอคะสามารถที่จะไปพบได้ทุกโรงพยาบาลเลยหรือว่าจะต้องมีไปเฉพาะที่เฉพาะทางน่ะค่ะ
อ๋อจริงๆก็แนะนำว่าสามารถพบแพทย์ได้ทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ
โดยที่คุณหมอก็ทุกท่านก็น่าจะสามารถ ช่วยวินิจฉัยได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่า มีการวินิจฉัยที่จำเพาะเดี๋ยวก็จะมีการส่งต่อหรือว่าปรึกษาตามแผนกอีกทีนึงนะคะ
ค่ะนะคะ
หรือว่าจะมาพบคุณหมอระบบประสาทก็ได้เหมือนกันค่ะ
ใน ค่ะ ในการรักษานี่ก็คือมันก็ต้องแบบใช้เวลาแล้วก็มีความต่อเนื่องนะคะตรงนี้เนี่ยในสิทธิ์ของพวกการรักษาเนี่ยนะคะมันครอบคลุมทุกสิทธิ์หรือเปล่าคะคุณหมอคะ
ถ้าเข้าตามโรงพยาบาลตามสิทธิ์ก็
ค่ะ
ครอบคลุมทุกสาขาอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วคนไข้ผู้ป่วยก็ไม่ต้องกังวลเพราะบางคนอาจจะแบบโอ้โฮมันนานต่อเนื่องเดี๋ยวจะต้องมีการจ่ายอะไรเพิ่มเติมนะคะอันนี้สิทธิ์ของแต่ละคนก็มันสามารถที่จะครอบคลุมอยู่แล้วนะคะค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะคุณหมอมีอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะสำหรับเรื่องของอาการชาค่ะ
อย่างนั้นก็เดี๋ยวหมอจะพูดอาการชาที่ควรไปพบแพทย์ที่กล่าวมาแล้วแบบสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็ที่กล่าวมาแล้วนะคะ ถ้ามีอาการชาครึ่งซีกแบบฉับพลันทันทีนะคะ มีอาการชาร่วมกับมีอ่อนแรง ปากเบี้ยว แขนขายกไม่ขึ้น พูดไม่ชัดนะคะ ก็แนะนำว่าควรมาพบแพทย์ทันที เพราะว่าเป็นอาการของโรคหลอดเลือดสมองนะคะ หรือว่าแค่มีอาการชาครึ่งซีกอย่างเดียวก็ควรมาพบแพทย์เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าอาการชาที่มีความผิดปกติ เช่น มีอ่อนแรงร่วมด้วย มีกลั้นปัสสาวะอุจจาระไม่อยู่นะคะ หรือว่าอาการชาที่เป็นตำแหน่ง ลามมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ เช่นเริ่มชาจากเท้าสักพักหนึ่งเริ่มชามาหน้าแข้งเข่าในระยะเวลาที่รวดเร็วก็ควรไปพบแพทย์อย่างรวดเร็วนะคะ หรือว่าอาการชาที่ลามไปหลายๆตำแหน่ง เช่นมีชาเท้าสักพักหนึ่งมีชามือร่วมกับอ่อนแรงร่วมด้วย อย่างเงี้ยก็แนะนำว่าควรไปพบแพทย์นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเริ่มสังเกตอาการผิดปกติ
ค่ะ
ที่แบบไม่มั่นใจแนะนำว่าควรไปพบแพทย์ใกล้บ้านหรือว่าตามสิทธิการรักษาได้เลย
ค่ะ นะคะอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่คุณหมอได้สรุปให้นะคะวันนี้จสร้อยต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะนะคะสำหรับในเรื่องของอาการชาสัญญาณเตือนบอกโรคนะคะขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะก็ อย่านิ่งนอนใจค่ะนะคะถ้าหากว่ามีสัญญาณเตือนที่คุณหมอได้อธิบายให้พวกเราฟังนะคะรีบไปพบแพทย์โดยทันทีค่ะนะคะส่วนในวันนี้ค่ะรายการหมออาสากับจสร้อยก็ลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ